หลายคนน่าจะกำลังรอคอยที่จะสัมผัสกับลมหนาวในช่วงปลายปีอยู่นะคะแต่มีการคาดการณ์ค่ะว่าปีนี้อาจจะไม่หนาวจับใจเท่ากับปีก่อนค่ะโดยปกติแล้วการเข้าสู่ฤดูหนาวจะพิจารณาจากสามปัจจัยค่ะคืออุณหภูมิต่ำสุดบริเวณประเทศไทยตอนบนอยู่ในเกณฑ์อากาศหนาวเย็นอุณหภูมิต่ำกว่า ยี่สิบสาม องศาเซลเซียสต่อเนื่องกันลมระดับล่างเปลี่ยนเป็นลมตะวันออกเฉียงเหนือหรือตะวันออกส่วนลมระดับบนเป็นลมตะวันตกและปริมาณการกระจายของฝนในพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งปีนี้กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศให้ประเทศไทยเข้าสู่ฤดูหนาวในช่วงปลายเดือนตุลาคมและคาดว่าจะสิ้นสุดในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์และอากาศจะหนาวน้อยกว่าปีที่ผ่านมาค่ะโดยอุณหภูมิต่ำสุดเฉลี่ยบริเวณประเทศไทยตอนบนจะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส สูงกว่าค่าปกติประมาณ หนึ่ง องศา ซึ่งค่าปกติจะอยู่ที่ สิบเก้าจุดเก้า องศาเซลเซียส ในช่วงกลางเดือนธันวาคมปีนี้ไปจนถึงต้นเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คาดว่าจะเป็นช่วงที่มีอากาศหนาวเย็นมากที่สุดค่ะ สำหรับช่วงปลายเดือนตุลาคมถึงกลางเดือนธันวาคม พื้นที่ทางภาคเหนือและภาคอีสานจะมีอากาศเย็น ส่วนทางตอนบนของภาคมีอากาศหนาวในบางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สิบถึงยี่สิบ ของพื้นที่ และอาจจะมีลมกระโชกแรงบางแห่งในบางวันได้ค่ะ เนื่องจากมวลอากาศเย็นกำลังอ่อนถึงปานกลางจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมทางภาคเหนือและภาคอีสานเป็นระยะ